เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยๆเลยครับ สีสันเงางาม เดิมๆบางๆครับ เกียร์ออโต้ แอร์เย็น ทะเบียนเต็มเล่มครบนะครับ ขายกันถูกๆที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาท เอาไปขี่เที่ยวขี่เดินทางกันได้สบายๆ ยังสวยครับ กระจกไฟฟ้าเบาะสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังไม่ขาด ภาษี หกเจ็ด นะครับ มียหกเจ็ด เล่มเอกสารครบ ราคาคุ้มๆครับ รถบ้านๆเดิมๆ บอดี้ดี หน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชนหนัก ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีหมายเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อน เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่อำเภอเมืองขอนแก่น เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ